สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราคณะจ้างงานตำบลหนองคู ดิฉันนางสุจิตาเสริฐศรี
ดิฉันนางสาวประภาพันธ์ดวงบัง
และดิฉัน นางสาวจิราวรรณประเสริฐ
ขณะนี้เราอยู่ในแปลงเกษตรกรของคุณกิติเดชพันแก้ว เชิญพบกับเกษตรกรคุณกิติเดชค่ะ ค่ะ คุณกิติเดชคะ คุณรู้จักโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่มาก่อนไหมคะ
ไม่ทราบครับ ไม่ทราบมาก่อนแต่ว่าได้ข่าวจากการประชาสัมพันธ์ของผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ท่านเห็นผมทำอยู่แล้วนะครับทำมาก่อนแล้วก็คือเป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อสังคมพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ที่จะเห็นว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างจากที่เราทำนาอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ คันไถนาของผมนะครับผ่า2 ชั่วโมงขุดก็ไปขายได้แล้วครับ200 บาทนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์ละ 400-500 ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณกิติเดชเคยทำเกษตรทฤษฎีใหม่ไหมคะ
เกษตรทฤษฎีใหม่นี่ไม่เคยทำครับ แต่รู้ว่ามีมานานแล้วนะครับ ก็ศึกษาเรียนรู้จาก
ค่ะ
YouTube บ้างอะไรบ้าง เอกสารของทางวิชาการบ้าง
ค่ะ
แต่ก็ยัง ไม่ได้ลงมือทำเป็นจริงเป็นจังเพิ่งเริ่มทำปีที่แล้วครับ <laughs> แต่ก่อนก็ทำนาอย่างเดียวครับ
ค่ะ
หลังจากคุณกิติเดช เข้าร่วมโครงการแล้ว คิดว่าจะได้อะไรกลับไปบ้างคะ
ครับผม ตัวนี้สิ่งที่แน่ๆก็คือได้ความรู้ได้ แหล่งเก็บน้ำจากโครงการนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่เกษตรกรทุกคนต้องการนะครับ ก็คือแหล่งน้ำแหล่งเก็บน้ำ ขนาด 3,500 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็น่าจะเพียงพอที่จะมาใช้ในการเกษตร ของพวกเรานะครับ ในฤดูแล้งคือภาคอีสานเรามีปัญหาก็คือเรื่องน้ำถ้ามีน้ำ ก็มีชีวิต
ค่ะ
<laughs> ทำได้ทุกอย่างครับถ้ามีน้ำ
สุดท้ายนะคะ คุณกิติเดชอยากฝากอะไรถึงเกี่ยวกับโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ไหมคะ
ครับ จะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ อย่าเสียดายที่นาเลยนะครับ <laughs> นาน้อยๆยิ่งต้องทำนะครับว่าเราจะทำนาได้2 ครั้ง3 ครั้งทำนา ปังนาปีนะครับ หรือว่าที่กันแทนาเราก็จะทำ ปลูกพืช หมุนเวียนปลูกพืช หลายๆอย่างผสมผสานกันไปแต่อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นก็จะ มันมีประโยชน์มากกว่าข้าว ปีหนึ่งได้ข้าว1 ครั้งแต่ตัวนี้ได้ทั้งปีครับ
ค่ะ ค่ะ
หมุนเวียนได้ทั้งปี ก็อยากให้เกษตรกรท่านอื่นได้มาร่วมโครงการเยอะๆนะครับ เพื่อเราจะได้ มีความมั่นคงยั่งยืนทางด้านอาหารครับผม และการดำรงชีวิตที่เป็นสุขอยู่อย่างพอเพียงครับ
ค่ะ ทีมงานจ้างงานของตำบลหนองคูขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ